มีการทำมีการ
ทำอะไรกันน่ะ
หืม
เอาไม่เอาโกโปรมาคะ
ทำอะไรกันน่ะ
พาน้องหมาลงมาข้างล่างอยู่ข้างบนมันร้อน
อ๋อ โอ้ยมันมองไม่เห็นมันเหมือนถ่านสองก้อน
หาสองก้อน
อ่าข้างบนอยู่
<laughs> มันไม่เหมือนหมาน้อยเลย
พ่อบอกว่าอยู่ข้างบนแล้วมันร้องนะพอลงมาข้างล่างเย็นหลับ
เออ
อืม
เลย
นึกว่ามันหิวนมแม่มันแล้วเอามาอุ้มเล่นมันนอนปูนนี่หลับปกติเขาจะนอนกล่องครับ
เหรอ อ๋อ
อือฮึ
ร้อนนะดิ
เจอปูน
อืม
อุ้ยหลับมากทุกคนเฮ้ยอ้วนขึ้นแล้วอ่ะ
เนี่ยตัวตัวนี้หลับอุ้ย
ดูดิ
มันขึ้นมากินนมแม่
ดูดูเขาคันนะพี่ชายเขาเก่าเล่นนะ
เขาเกา
อืม
จะเพลินนะ
ขาเขาก็จะแบบ
อ๋อเครื่องจะติดเครื่องจะติดอ๋อเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยว
ยังไงอะ
ขาเขาก็จะแบบเหมือน
ก่อน
ขากระดิกเหรอ
คันเนี่ย
อ่า
เพลินเนี่ย
ไหนขาไหนมองไม่เห็นขาเลย
หายคันแล้วมั้ง
ขาหิดี
นี่นี่กันนะ
อ้าวนี่นี่กลายเป็นแมวน้ำแล้ว
อ้าวเกาจนหลับตอนนี้
อ้าว
หลับซะแล้ว
มองไม่เห็นความเป็นหมาเลย นี่ก็ดูหน้าใกล้ๆหน่อยสิคุณ
เมื่อกี้ทำเป็นร้องแต่นี้ลงมาโดนโดนหินอ่อนทำไมหลับ
หน้าเขา อืม
โอ้ดูโอ้โหโอ้โหดู
มองไม่เห็น
อายี
ดูแผลแผลแผล อุ้ยหลับเลยอ่ะโอ้โห
นี่ลูกหมีเนี่ย รู้ทำไมถึงเป็นลูกหมีรู้ป่ะ
ไม่อันนี้
มา
ลูกหมูมากกว่า
เพราะมันโดนผึ้งต่อยหน้าดูดิ
เอ้า
บวมไม่ใช่ไม่ใช่คือจะบอกว่าหน้าเขา
จริงเหรอ
หน้ามันเหมือน
บวมแบบอ้วนใช่
เหมือนโดนผึ้งต่อยอะหน้าจะบวมเลยอะ
อืม เดี๋ยวสรุปเราได้ชื่อยังคะ
ชื่อแล้ว
ได้แล้วไม่เหรอ
ได้แล้ว
ได้อะไร
ใครใครคณะใครมาเขาแม่บอกว่าจะเอาอันนั้นไหมเหรอ
ตัวเมียชื่อเต้าหู
มีคนคอมเมนต์มีคนคอมเมนต์
้ ตัวเมียชื่อเต้าหู้
อือฮึ
ชื่อเต้าหวยกับเต้าหู
ตัวผู้ชื่อเต้าหว้ย
ตัวไหนตัวไหนเต้าหวยอ่ะจำได้ไหมเนี่ย
น้องปานจะให้ตัวไหนชื่อเต้าหวยตัวผู้ตัวเมีย
แล้ว
เอ้ยไม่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 
ไม่อยากให้ตัวผู้ชื่อเก๊กฮวย
ดูดิดูนะดูนะ
เก๊กหวย
เครื่องติด
นี่อะไรอ่ะ
<laughs> คันคันคัน
ขาหลังเหรอ
นะฮะดูดูขาหลังเขาดิ
เครื่องติดเครื่องติด
เพ้อฝันว่ากำลังเกาอยู่อะ
ดูดูดู ดูดูดู
ก็คือมีคนคอมเมนต์ว่าเป็นเต้าหู้กับเต้าหวยเออน่ารักไหม
แล้วเราลงมติกันจะให้เป็นเต้าหู้กับเต้าหวยแล้วใช่ไหมล่ะ
นั่น
ใช่น่ารัก
อือฮึ
ฮะ
แต่ว่าตัวไหนตัวผู้เต้าหู้หรือเต้าหวยล่ะคราวนี้
คน แล้วตัวไหนให้เต้าหู้
เออ
ตัวผู้เต้าหู้ตัวนี้
เต้าหู้ตัวไหนมันมันสีเหมือน
เต้าหู้
ตัวนี้อะตัวไหน
กันนะ
เต้า
แม่งง
เต้าเต้าหวยจะมีขาวๆติดท้อง
อ๋อนี่นี่
อ๋อนี่
ตัวผู้
นี่นี่จะได้จำได้เต้าหวย
นี่ ขาวขาว
ตัวผู้ตัวเมียตัว
นี่
นี่ตัวผู้
นี้
เต้าหู้เป็นเต้า
อ่า
นี่ตัวเมีย
หวยเหรอ
เต้าหวยเต้าหู้
ดูพุงเขาดิ ดู
แล้วไหน
เดี๋ยว
พุงเขาดิ
โอเลี้ยงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีโอเลี้ยงป่ะ
โอเลี้ยงตัวผู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะมีโอมีโอเลี้ยงด้วยตอนนี้
ถ้าจะเอาตัว
ฮะ
มีโอเลี้ยงด้วย
โอเลี้ยงเต้าหู้
อ้าว
อ้าว
ตัวเมียชื่อ
อ้าว
เต้าหู้เอ้ยไม่ใช่โอเลี้ยงตัวผู้
เอาโอเลี้ยงตัวผู้เอ๊ะ
อ่ะ พันอ่ะยังไง
อ่าแล้วเต้าหู้เต้าหวย
แล้วเมื่อกี้เราบอกเต้าหวยกับเต้าหู้ไง
เต้าหวยเอาให้มันอะไร
อ่าเต้าหวยกับเต้าหู้อ่า
อ่ะงงไหมเนี่ย
อ่ะแล้วแต่พอกันคิด
อ่าเต้าหวยกับเต้าหู้ให้ตัวไหนอ่ะตัวไหนเป็นเต้าหวย
ตัวผู้
อ่าตัวไหนเต้าหู้
ตัวไหนออกก่อน
อืม
ตัวโน้น
ตัวผู้ใช่ไหมอ่ะให้ชื่อเต้าหวยละกันแม่ลงมติเองเลย
<laughs> หลับหลับหลับ อ่าเต้าหวย โอเค
แล้วตัวไหนตัวไหนชื่อโอเลี้ยง
โอเลี้ยงไม่มี
ส่วนน้องผู้หญิง
โอ้เลี้ยงไม่มี
ส่วนน้องผู้หญิงส่วนน้องผู้หญิงชื่อเต้าหู้แล้วกัน
เต้าหู้ นี่เต้าหู้กับเต้า
เรียงตาม
อันนี้เต้าหวย
อ่ะเต้าผู้เต้าหวย
นี่เต้าหู้นะครับ
ตัวเมียเต้าหู้โอเค
เต้าหู
เต้าหวยกับ้เต้าหู้นะคะ
ยังไม่ เต้าหวยจะมีตรงขนตรงหน้าอกนะฮะ
อืม หลับนะตอนนี้นะทุกคน
หลับแต่ก็ยังคันอยู่
อืม
โอ้ยดูน้องเขาหลับดิ
เมื่อไหร่จะลืมตาเนี่ย
กี่สัปดาห์นะเขาจะลืมตา
เกิดวันที่สามสิบเอ็ดวันนี้วันที่
เราเราไม่ได้ดูข้อมูลว่าหมาจะลืมตาวันไหนเลย
วันที่ เก้าหรือแปดแล้วเนี่ย
สัปดาห์กว่าเนาะ
แชมป์แชมป์ลอง search ดู Google ดิ
นะ
ว่ากี่วัน
อ๋อ
โอ้
ลูกหมาลืมตา
โอ้ย
มันขี้ร้อนนะจริงๆเนี่ยมันมันร้องอยู่ข้างบนนอนในกล่อง
ตัวนิ่มมากเลยอ่ะทุกคน
แล้วเราเอามาเล่นข้างล่าง
อุ้ยน่ารัก
ทำไมมันไม่ร้องให้เราฟังเลย นี่เขาหลับเลยเนี่ยเจอหินอ่อนเข้าไป
เย็นนะอืม หลับเลยนะอุ้ยเหมือนไอ้นี่อะไรแมวน้ำดูตัวนี้
นี่
<laughs> ดูดูเขากระเดียวที่ เฮ้ย
ทักทายทักทายกล้องนะ
มันเดินไม่ไหวดูอะไรดูอืดดิดูอืดดิทุกคนดู
จะไปหาจะไปหากล้อง
ดูดูดูเต้าหู้ดิ ดูเต้าหู้ดิทุกคนเต้าหู้ด้านขวานะทุกคน
เต้าหู้จะไปแล้ว เต้าหู้จะไปแล้ว
เขามีเขามีบาร์เดี่ยวนะเขาจะทำขาขาหลังตรงนะ
มาเดี๋ยวคือ
ทีแรกนะมานะ
นี่ไง นี่ไง
ขาตึงเหรอ
เวลาขาตึงก่อนเขากำลังจะเอาอกกระทืบไงนี่อยู่นิ่งแล้วตอนนี้
อืมอ่ะสรุปอีกทีนะด้านซ้ายคือเต้าหวยนะทุกคน
อ้วนตุ้ยหน่อยจริง
เจ้าหัว
เป็น
ๆ
จูผู้
ตัวผู้เต้าหู้จะเป็นตัวเมียนะคะเป็นน้องเต้าหวยกับเต้าหู้นะนี่พามาดูความเจริญเติบโตแล้วก็มาบอกชื่อให้ทุกคน
เฮ้ย ตัวผู้
อ้าว
ฟังนะ
ไม่สวัสดี เอฟ ซี เลยครับเราจะหลับอย่างเดียวเลยครับ
สวัสดี
อ้าวหาวอย่างเดียว
อ้าวหาว
สวัสดีครับ
เลยโอ้
หลับอย่างเดียว
คือหน้าเหมือนปักมาก
วันนี้ผมชื่อวันนี้ผมได้ชื่อแล้วผมชื่อเต้า
เต้าหวย
โอ้ย
หวยอ๋อเต้าหวย
เต้าหู้หลับดิ
เออเต้าหวย
เต้าหู้หลับน่ารักอ่ะ
อ่ะพี่ไม่คุยเลยไงแล้วอยู่ข้างบนร้องจังเลย
<laughs>
ต้องนอนก่อนนอนก่อน
ดูมันทับหูดิเอียงไปข้างเลยนอนมาก หูอันนี้เอียงเลย
หลับหลับหาวหาวหาว
เหมือนพี่ปั๊บมากๆเลยนะทุกคน่ไม่ไม่ออกไปทางพี่กล้วยเลย
ใช
ขาขาดูขาดิไม่เหมือนเนี่ย
ก็ได้แค่สีมาพี่กล้วยได้แค่ได้แค่สี
ดูค่ะ
ขานี่ถอดมาเลยสั้น ตันปักเลย
สั้นมากอ่ะ
ขาอะไรข้อเดียวอะว่าขาข้อเดียว
ปุ๊กเลย ว่าขามข้อเดียวนะสั้นนะทุกคนหัวเหอแล้วก็ผม
มาขับข้อเดียว
อ่า
ดูเต้าหู้ดิ
ขาวตลอดเวลา
ดูเต้าหู้
เจอความเย็นเข้าไป
อืม มาดูเต้าหู้มั่งเมื่อกี้เราดูเต้าหวยไปแล้วนอนต่อนะ
อือฮึ
นะ
อ่ะมาดูเต้าหู้มั่งอันนี้จับดีๆนะ
อ๋อ
จับดีๆนะน้อง
อ่า
ต่อ
ปาน น้องเต้าหู้เต้าหู้อ่ะน้องเต้าหู้มั่ง
เต้าหู้เต้าหู้ยังยังไม่ชินยังไม่รู้
ดู
แล้วถ้ามีคนขอเนี่ยให้ไหม
ให้ไหม
ไม่ให้เหรอแล้วใครจะเลี้ยงอ่ะ
ให้มันโตก่อน
อ๋อ
อ๋อ
โตก่อนให้ดูโตก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะ
อืม
ตอนนี้ยังยังห่วงอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้ยังห่วงอยู่นะ
แล้วถ้าพี่พี่พี่น้อง เอฟ ซี เขาขอให้ไหม
เออ
โตก่อน
โตก่อนให้เรา
คัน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 
โตเท่าไหน <laughs> โตเท่าไหนเออ
มีคันมีคันมีสแคท
รอตะตู
นี่อย่างเงี้ยนี่ดูความสแคทน่ารักของมัน
น้องเขาแบบ
ดูดูเต้าหวยดูเต้าหวย
เกาอยากเกาแต่ก็คันอยู่
ต้องหวย
โดนลุมเกา
โอ้โหพออยู่ด้วยกันหรือมันกองอะไรวะเนี่ย
<laughs> มองไม่เห็นเลยนะ
กลายเป็นถ่าน
ไม่รู้
กล้องอะ
สองก้อน
เรื่องเลย
นี่นี่เขาจะขาคูอะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อืม
ยังไม่คู
นี่ก็เดินเหมือนแมวน้ำนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อันนี้อยากให้ทุก
ทุกคนนะ
นี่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 เขาจะบาเดี่ยว
คนเห็นเห็นมากเลยนะแต่
บาเดียวบาเดียว
บาเดี่ยวบาเดี่ยว
อ๋อเนี่ยบาเดียว
อ้าวเกเกขาลอยขาลอยไป
อ๋อดูดูดูขาลอย
เดี๋ยวก็จะกระตืบนะครับเพราะติดพุงนะตอนนี้อ้วนมากอ้วนจัด
อ้วนจริง
อ้วนกลายเป็นลูกหมูแล้วอะ
น่ารักนะทุกคนนะ
อยากให้เห็นมากเลยทุกคนนะมันน่ารักมากเลยนะแต่กล้องไม่เห็นนะมันดำไปหมดเลย
เนี่ยเก็บตา
ดำ
วันนี้ฮะก็ได้มาอัปเดตชื่อนะครับของน้องฮะกับความอ้วนของน้องนะว่าอ้วนขนาดไหนแล้วนะ
สมบูรณ์
ก็สมบูรณ์มากเลยทุกคนดู
เย่
อ้วนตุเลยอ้วนแบบอ้วน
โว
อันนี้ถอดถอดมาจากแมวน้ำนะถ้าดูดีๆตรงปากอะ
น่ารักมากเลยนะ
มัน
เหมือนแมวน้ำอะ
จะแมวน้ำมันเป็นหมา
เห็นไหม เนี่ยเหมือนแมวน้ำอะลองดูดิเนี่ยเห็นไหม
ไหน
เอาหลับคามือแล้ว
มันก็อย่างนี้อยู่แหละป้า
แมวน้ำเลยเนี่ยเห็นไหม
หลับ
ดูหน้าเลย
หลับขามือหลับคามือแล้ว
พี่จะไม่ทักทายเลยพี่เอาสวัสดีครับมีอะไรครับ
หลับ หลับแล้ว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะครับ
เจอขอรอนก่อนนะครับ
อีกไม่กี่เอ้ยแล้วให้ไปดูเป็นไงว่า
ห้าวันเขาบอกห้าวันหมาลืมตา
หาวันลืมตา
เอาวันลืมตา
ใช่
นี่กี่วันแล้ว
เอ้า นี่เกิดวันที่สามสิบเอ็ดนะทุกคนวันนี้วันที่แปด
แปด
นี่มันเกินแล้วนะ
อันนี้
มันมันสายพันธุ์มันสายพันธุ์อะไร
เก้าวันแล้วนะ มันขี้เกียจไม่ลืมตา
มันเป็นมันเป็นที่สายพันธุ์ป่ะอันนี้เพราะมันเป็นของไม่ใช่หมาไทย
ไม่เกี่ยวด้วยเหรอ
หมา แต่มันก็ใกล้นะมันปริมาแล้วแหละลองซูมซูมไปดินะตามันกุ๊บกับกุ๊บกับแล้วแต่มันยังไม่ไม่เปิดเนี่ย
อุ้ยจะไปหาพ่อ
อืม
เนี่ยมันมันเปิดแล้วล่ะแต่มันยังไม่แกะ
ทำไมอะเขาไม่อยากโดนแสงด้วยเลย
มันขี้เกียจไง
โอ้ดูดิ
เป็นหมา
เดินยังเดิน
เขาอยู่คู่
สายพันธุ์
ไม่ได้
กัน
ขี้เกียจ
เลย
เนี่ยมองไม่รู้เรื่องเลยนะทุกคนนะ
ถ้าเกิดเอาถ่านออกมาข้างๆนี่ก็ดูไม่ออกเลยนะในกล้องอ่ะ
ใครเป็นใคร อืม น่ารักจริงๆนะคะน้องเต้าหวยน้องเต้าหู้นะ
อยู่ดูก็ตัว
อยาก
ใครชอบ
นี้ชื่อ
อยาก
ใครชอบน้องกดไลค์ด้วย
อยากให้โตอยู่แค่เนี้ยนะอยากเห็นเร็วๆอ่ะก็มันโตแล้วมันวิ่งจะเป็นท่าไง ตูดคงจะสายยึกยักยึกยัก
จะบอกนะว่าจริงๆมันลืมตาแล้วแต่ตามันดำด้วย
โอ้โห
มันใกล้แล้วแหละแต่ยังไม่ลืมลืมเหรอลูก
เป็นตัวขี้เกียจ
อืม อืมนี่น้องเต้าหู้นะคะอืม
เอาอ่ะแล้วมีบางเว็บบอกว่าสิบวันด้วย
อ๋อบางที่ก็บอกสิบวัน
อ่า แชมป์
อะไรก็มันคนละเว็บกันน่ะ
เอ๊ะ คนละเว็บอ๋อเว็บไซต์บอกไม่เหมือนกัน
เนี่ยเพราะว่าอีกสองวัน
มันต้องรวบรวมหลายๆอัน
ประมาณสองวันน่าจะลืมเนี่ยเพราะมันกุ๊กกักกุ๊กกักแล้ว
อืม
อืม
ถ้าลืมแล้วจะเอาอัปเดตมาให้ดูว่าสายตาจะเป็นไงนะ
เออ ใช่ตาจะสีอะไรเออ
ตาเขาอาจจะเป็น
เมื่อกี้หนูเห็นมันมันเกือบลืมตาแล้ว
สีฟ้าใส่คอนแทคเลนส์ก็ได้
<laughs> มาจากไหนไง
อยาก อยากอยากอยากจะเอามาให้ดู
ลูกบ้านไหนเนี่ยถ้าตาสีฟ้าเนี่ย
ลูกบ้านไหนอะเด็กเออ
โอ้เมื่อกี้หนูเห็น
เอาล่ะงั้นเดี๋ยว
เมื่อกี้หนูเห็นมัน
เอาไว้นำมาอัปเดตแล้วกัน
มันแบบมันมาเนี่ยเราแบบ
อ่ะปล่อยให้
เดี๋ยวมันใกล้แล้วแหละพ่อก็เห็นอยู่ว่า
อ่า
ไม่เห็นเนี่ย
มันคึบคับคึบคับอยู่แต่ยัง
อ่าเนี่ยก็เดี๋ยวปล่อยเขาน้องเดี๋ยวปล่อยน้องเขานอนไปก่อนดีกว่าเนาะ
เราก็ต้องเอาไปคืนรังเขา
ครับผมก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าน้องเขาจะลืมตาได้หรือยังนะวันนี้
หนอน
คลิปหน้าคือครบมาอีกสอง
ไปแล้วครับ
ได้
วัน
เอาเอา
อีกสองวันเนี่ย
มาลุ้นกันเนี่ยอ่า
เออสองวันใช่
อ่าดูอีกสองวัน
ก็น่าจะลืมตาแล้วแหละ มา
ตื่นเต้นอะอยากเห็นลูกตาเธอ
อยากเห็นตาเขาเนาะ
เผื่อเธอจะตาไม่ใช่สีดำไง
หน้าตาสีดำนี่
เนี่ย
จบเลยนะ
<laughs>
ยืนแล้วเหรอ
ครับอ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยืนแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ
เอาไว้เจอกันใหม่นะคะไปก่อนเต้าหวยกับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยว
เต้าหู้นะ
มันยืน ว
มันยืนอะไรอะหนูจับมันยืน
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เสือดำ
เสือดำเสือดำ
เสือดำดูให้ตรงนี้เหมือนเสือดำเลยเนี่ย
เอาพ่อไม่เอาพ่อ
โอ้โหหมาดำหมาดำ
เสือหาวพวกนี้
เอาละเอาละเอาคอตกแล้วเอา
หาวก็เร็ว แมวน้ำแมวน้ำ
เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวนอนเลย
อ้วนเกิน
สองฝ่ามืออ่ะ
พุงพุงโตมากเลย
นะ
อะใช่สอง
สองฝ่ามือได้หรอ
นอน
ฝ่ามือ
นอนน่ารักเลยอ่ะ
ใบเป
มีด้วยตัว
เอ เอ เ
เอ๊
<laughs> ชอบชอบช
อ
ะ
อบ
เอเหมือนใครนะพี่แชมป์ดิ
ตอนเด็ก
ใบใบเตยไม่ได้นอนเปพี่แชมป์นอนอยู่
เอาอ้วน
ๆมันแปลก
พอไม่หลับก็แกว่งแรงๆ เก็บเก็บเลยไม่ใช่ว่าหลับเพลินนะเมาเปเขาบอก
ไม่ใช่ว่าเรา <laughs> จะเมาไป